หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยต้องขั้นเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ID เกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ.in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิป
Bomb drop bomb drop bomb drop bomb drop
พี่เจ็บแล้วหิวเลือดแล้ว
One down. Get out of my way.
บนหัวพี่ตังตังบนหัวบนหัว
โอ้ยยิงแบบนี้ยิงแบบนี้
ไม่เอ็กเป็นศพ
เฮ้ยสองตัวสองตัวสองตัวเจ็บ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 เออเจ็บตาย
เนี่ยสองตัวก็เอาพี่ไม่อยู่เนาะ
One enemy remaining.
เอ็งกลัวเหรอ
จะในสองกระบอกที่เอาเฮ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ย ปล่อยไว้เนี่ย ปล่อยไว้เนี่ย
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยฆ่าเลย
วิ่งเหี้ยขวา
Last player
โอ้โหไอ้เหี้ยหันไปไม่ทัน อยู่ข้างบนซ้ายมือพี่
One enemy remaining.
โอ้โห
อุ้ยเฮีย
เอากู รำคาญว่ะไอ้เหี้ย
Message.
แปด
Blocking sight. Blocking sight.
มาร์คเก็บมากมาร์คเก็บมาก
One enemy remaining.
โอ้ตัวร้ายคุยเอ้ย
Return to dust.
Last player standing. 30 seconds left.
Good attempt.
One enemy remaining.
โอ้ย
10 seconds left.
ไหนวะ
ข้างบน
อะไร
หาไม่เจอ
เกาะไอ้สัส
มันไม่เอาแล้วมันเลิกแล้วเกิด
Your duty is not over.
เฮ้ยแปด อะไรพี่ตังโดนมีโล่ด้วยเหรอ ยิงไม่โดน
One enemy remaining.
อ่ะบอลกลับ
มีแล้วมีแล้ว
เฮ้ยคืนมังกร เย้ เอามึงโยกมันนี่อย่างไวเลยโยกมา
ต้องหาหัวมาป่าพี่
โอ้หลอยเขายิงไม่โดนอีก
แม่ ขับเรือได้ไหม
วางดี
พี่ต้องขับเรือมา ทำได้เหรอ
เอ้ากูเหรอ
เอ้า
กดล็อกแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงนะ
เออเว้ย
ตรงนี้บอมอยู่ตรงนี้นะ
One enemy remaining.
อุ้ย
ไอโดนแฟดยิงหัวกูได้
Spike planted.
อันติได้พี่อันติดิ
เหี้ยอะไร
มีลองอีกกดนี้ได้กดนี้ได้กดนี้ได้
One enemy remaining.
นี่เลยหลังซ้ายอ่ะข้างนอกหลังกล่องเอออยู่หน้าพี่ตังอ่ะนะเฮ้ย
Swallow down deep, no spoonful of sugar could make it sweet. The cancer inside, stealing my sleep. Night after night, it keeps haunting me. The secrets I keep are tearing me up inside. I try to hide them and I wonder why.